สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ขอกระโดดไปฝั่งผ้าเหลืองพี่น้องเอ้ยใส่สบงผ้าเหลืองแล้วมันแรงฤทธิ์พี่น้อง พระเขมรข้ามฝั่งมาหากินอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยจะแม่นมีทุกรูปแบบอีหลีหันว่าแม่นพระก็บ่แม่นพระดอกอารัชชี เออ พวกสันดานบ่ดีมาห่มผ้าเหลืองอยากสแตก ง่ายๆ เออ หลังจากที่ห่มผ้าเหลืองแล้วก็ออกไปบิณฑบาตสวดมนต์ก็ยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย สวดมนต์ก็ยังบ่เป็น ไปได้เงินได้คำมาจากความเชื่อมาจากความศรัทธามาจากคนที่ต้องการบุญ แต่เหมือนจะได้บาป เป็นเพราะว่าใส่เงินให้กับพระ แล้วพระเอาเงินที่ประชาชนที่คนอย่างเฮาเนี่ยให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เอามาเฮ็ดหยัง เอามาจ้างหมอนวดแม่หญิงมานวด ไปย่างบิณฑบาตมันเมื่อยก็เลยไปจ้างแม่หญิงมานวด เอาไปเสพยาเสพติดกับพองพี่น้องเอ้ยซื้ออินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตซื้อโทรศัพท์นอนเล่นกันม่วนโจนโจนอยู่พี่น้องก็เบิ่งเอาติล่ะต่างชาติมาเฮ็ดต่างด้าวต้องบอกว่าต่างด้าวมาเฮ็ดสัมมาปิมาเฮ็ดสันดานอยู่บ้านเฮา ข้อยก็หวังว่าการที่จะปราบปรามพวกนี้จะเป็นไปด้วยความเด็ดขาดมากกว่านี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ปราบปรามบ่ได้ก็คือขอทานพี่น้องเอ้ย ขอทานจากต่างประเทศเข้ามาในไทย มาเฮ็ดทุกรูปแบบเพื่อที่จะได้เงินพี่น้องเอ้ย สารพัดสารเพคนไทยนี่มันใจดีอีหลีเว้าอีหลียอมรับว่าคนไทยเป็นประเทศชาติที่ใจดีมาก ใจดีจนโอเวอร์ ใจดีใจบุญใจถึงทุ่มโพโพโพบ่ได้คิดฮอดลูกหลานเลยยามลูกหลานขอห้าบาทสิบบาทกินขนมนี่ด่าแปดด่าแปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญมันได้บุญมันได้บุญมันได้บุญบัดนี้เห็นข่าวนี่แม่สะเทือนใจได้บุญหรือว่าได้บาปว่าเริ่มคิดแล้วเด้บัดนี้บ่แม่นว่าชาวบ้านแถวนั้นเริ่มเกาหัวแล้วบ่กูได้บุญหรือกูได้บาปกันแน่แต่บ่เป็นหยังการทานมันคือจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่คนที่มาเฮ็ดพวกเนี่ย บาปมันสิกินกบาลพี่น้อง แต่ลางคนก็บอกว่าบาปมันเป็นโตจั่งใดอิ่มท้อง นั่นน่ะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเอ้ยสตันพี่น้องสตัน คนคอมเมนต์แบบนี้มันมันหมายความว่ายังไงเฮานี่ด่ามุนมีตีแหลกเลยกับคนที่เฮ็ดบ่ดี แต่มันก็มีคนแบบเนี้ยมาคอมเมนต์เรียกกระแสเรียกแสงหรือเปล่าข้อยก็บ่รู้หรอกนะ เพราะว่าตอนที่ข้อยไปอ่านคอมเมนต์ข้อยอะ จริงเหรอ มันมีคนที่คิดเห็นแบบนี้จริงๆเหรอ แต่ก็คิดว่ามันต้องมีแหละ ถ้ามันบ่มีพวกมิจฉาชีพ พวกต้มตุ๋น พวกอ่าเหลือบไล่เข้ามาอยู่ในผ้าสบงผ้าเหลือง มาอยู่ในพระพุทธศาสนานี่ มันคงสิบ่หลายแบบนี้หรอก มันคงสิบ่มีพวกขอทานหน้าหนาหน้าด้านหน้าทนแล่นมาขอเงินขอทองคนอื่นเขาหรอก มันสิบ่มีพวกคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ขอเงินเขาห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ร้อย สองร้อยดอกมั้งเนาะ